สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ FC สู่ขู่ทุกคน มื้อนี้ฮั้วเฉ่าเย่าพาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวแม่ลูกเนาะครับเนาะ แม่ลูกลูกแม่อีกต่างหากครับนี่ครับ ลูกแรกนะครับเนี่ย แม่ลูกคมนี่เนาะครับเนาะ เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในยาวไกลออกสไตล์บามันไทยกลางเฮาไปหาใหญ่นะครับเด้องัวแม่นี่ ความสูงได้ตัวแม่เพิ่นสิประมาณ136 37เนาะครับเนาะ คู่ขี้อยู่ระหว่างนี้เนาะครับเนาะ6 7 8อยู่ประมาณนี้ครับ36 37 38ประมาณนี้นะครับเด้อ นี่นะครับทรงลูกดีครับงัวแม่นี่ เหลือกินเหลือใส่ครับ ลึงคอลึงท้องเพิ่นก็ตามนั้นเลยแหละครับผม วันสายพันธุ์มาดีๆพุ่นนะครับวันลูก KF31 อร่อยนาะครับเนาะ ลึงคอลึงท้องหลายครับ เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยาวไกลเด้อครับเด้อ งัวแม่ลูกคมนี่เนาะครับเนาะ ที่สำคัญก็เปิดไว้บ่หลายเด้อครับเด้อ ถือกับยุคสมัยนี้แหละครับผม คุณนะครับวันท้ายเพิ่น ลูกแม่ของแท้ครับนั่น แม่ลูกลูกแม่เนาะครับเนาะ ออกสไตล์บามันไทยกลางเฮาไปหาไง ลึงคอลึงท้องเพิ่นไหลนะครับเด้อตัวลูกเพิ่น ไหลเป็นไหลจิมิดำครับผมนั่นแหละครับจิมิเพิ่น ใส่ใน ซ้ำนี่ราคาก็เปิดไว้บ่หลายเด้อครับเด้อ เปิดไว้ให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ งัวแม่นี่ฮั้วเฉ่าเย่าเปิดไว้ในราคาเราใจเด้อครับเด้อ FC ทุกผู้ทุกคนตั้งใจฟังนะครับเด้อถือเป็นถือครับ ถือว่าพอแถมส่งฟรีทั่วภาคอีสานพร้อมเนาะครับเนาะ เปิดไว้ในราคา 39,000ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ ในราคาที่เปิดไว้ให้พิจารณาเนาะครับเนาะ คุณนะครับตัวลูกเพิ่น งัวแม่ลูกลูกแม่เบิดเท่านั้นครับ FC เรียกร้องหาหลายเนาะครับเนาะแขนเจ้าก็ครับตัวลูกเพิ่น มักงัวใส่แนวนี้ก็ได้การครับนี่ หัวนมเพิ่นครบถ้วนสมบูรณ์ดี ทุกหัวนะครับเด้อ บ่บกพร่องเรื่องหัวนมนะครับเนาะ พูดนะครับตัวลูกเพิ่นหาดินกินอยู่เพิ่น ได้2 อาทิตย์ อาทิตย์ที่3ย่างเข้ามานี่เนาะครับเนาะนี่ตัวลูกเพิ่นนี่ ตัวลูกอยู่ครับพูดนะครับเนื้อหนังเพิ่น เรื่องคอเรื่องท้องหลายนะครับเด้อตัวลูกเพิ่น หลายเป็นหลายแหละครับ
ช่วงร่มก็มี
วันลูก KF31 เพิ่นล่ะครับ แผ่นหลัง พุ่นนะครับบรรทายเพิ่น ตัวลูกดีนะครับเด้อ ส่งลูกดีครับงัวแม่นี่ แฟนเพจแฟนครับเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์กับบ่ผิดหวังครับเนี่ย คุณครับลึงคอเพิ่นตัวลูกเพิ่น เหลือกินเหลือใส่เลยครับ ส่งลูกดีแนวนี้บ่ผิดหวังแน่นอนครับผม ในด้านรับประกันนะครับเด้อ ก็ตามสไตล์ฮั้วเฉาเย่าคือเก่าแล้วครับผม ในด้านจัดส่งก็ตามสไตล์ฮั้วเฉาเย่าคือเก่าแล้วครับ ก็ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับเนาะในด้านรับประกัน ขาทกขาถอนหางมกหางดอก รับประกันให้ครับผม ช่องฮั้วเฉาเย่ารับประกันให้เลยนะครับเนาะแม่ลูกคมนี่ โอ้นะครับ เดี๋ยวกินแล้วใส่นะครับเด้อ ในด้านส่งลูก แม่ลูกลูกแม่ในราคานี้คุ้มแสนคุ้มครับ บ่ถึง40,000นะครับเนาะ FC ฮั้วเฉาเย่าโอ้ยเจ้าคือขายถือใส่บ้านต่อขึ้นได้อยู่นะครับเด้อ คันว่าแพงก็ต่อลงเอานะครับเนาะในด้านจัดส่งหน้าที่ของฮั้วเฉาเย่าครับผม จัดส่งให้ฟรีเนาะครับเนาะ ฟรีทั่วภาคอีสานภาคอื่นๆรวมพลังหารสองนะครับเด้อ ส่งคือกันเนาะครับเนาะภาคอื่นๆก็ได้ รวมพลังหารสองนะครับภาคอื่นๆเขา เหลือกินเหลือใส่ครับส่งลูกแม่นี่ ความสูงย้ำอีกทีนึงครับผม137 38ประมาณนี้เนาะครับเนาะตัวแม่เพิ่น ที่สำคัญกับลูกแรกนะครับเด้อ เพิ่งได้ลูกแรกเนาะครับเนาะในราคาพอถึง40,000 40,000แม่ลูกลูกแม่อีกต่างหาก ไผไว้ก่อนก็ได้ก่อนนะครับเด้อ คลิปนี้ก็จบไว้ซ้ำนี้แหละครับผมขอบคุณหลายๆครับแฟนเพจแฟนครับ FC ที่ติดตามคลิปฮั้วเฉาเย่าอยู่นะครับเนาะ แม่ลูกคมนี่บ่ผิดหวังแน่นอนครับมักน้ำครับมักน้ำ เอาเขาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในการครับนี่ ส่งลูกดีๆแนวนี่ ปีละลูกแล้วครับหัวไส้นี่พิกัดนี่เนาะครับเนาะ